ดีจ้าพี่น้องปองไปสุขุสุขคนจ้ามาเช็คสินค้าพี่น้องส่งทางไปรษณีย์จ้ะแกะออกจากกล่องนี่ <laughs> เอามาตรวจดูว่าเรียบร้อยบ่แตกบ่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าตอนเปิดบ่ได้ให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าบ่ฮู้ว่ามีหยังแหน่ นี่จ้ะเปิดออกมาแล้วก็ เจอน้ำพริกสารพัดแบบเลยจ้ะพี่น้องแพ็กเกจสวยน้ำพริกแมงดาน้ำพริกตาแดงน้ำพริก <laughs> น้ำพริกเผ็ด อะไร น้ำพริกตาแดงเผ็ด น้ำพริกตาแดงน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกแมงดาน้ำพริก ปลาร้าบองจ้ะทุกคน แพ็กเกจสวยไหมนี่นี่แล้วก็มีพริกจ้ะ แกะออกมาว่าเรียบร้อยไหมก็โอเคจะถ่ายรูปส่ง ส่งให้เจ้านายดูเนาะ <laughs> ทำทำคลิปไปด้วยเลย เห็นไหมจ้าน่ากินไหมพริกเขาน่ากินน่ากินจ้ะทุกคนเนี่ย สินค้าคนดังเนาะ ตอนนี้มีเรื่องดราม่าเยอะแยะเลยจ้ะเกี่ยวกับ การเมืองเกี่ยวกับ คนดังอะจ้ะ เห็นไหมจ้าก็จะเก็บ แกะออกมาแล้วก็จะเก็บคืน เก็บเขาสวยดี <laughs> แกะแล้วก็จะเก็บไว้ เพราะว่าเรียบร้อยดีเนาะ เก็บใส่ลังเหมือนเดิมเพราะว่า เอามาตรวจสอบว่า แตกไหมเสียหายไหมเนาะส่งมาทางไปรษณีย์เจ้านายก็ให้แกะแกะแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้เขาอะจ้ะ แล้วก็เก็บไว้ที่เก่าแล้วก็เก็บไว้ อยู่ในสภาพเรียบร้อยอยู่นะจ๊ะทุกคนขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ น่ากินน่ากิน <laughs> เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ้าทุกคนพิมรี่พายขายทุกอย่าง <laughs> นี่ นี่ด้วยจ้ะทุกคนนี่ด้วย กาแฟ กาแฟกาแฟพิมรี่พาย มีทุกอย่างจ้ะ เจ้านายก็ซื้อทุกอย่างเหมือนกัน นี่ก็ของพิมรี่พายนะจ๊ะ นี่ใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็ใช่ โอ้เยอะจังซื้อมากินนะจ๊ะเนี่ยไม่ได้ซื้อมาขาย ดูซิดูซิว่ามีอะไรบ้างส่งมาภายในอาทิตย์นี้จ้ะทุกคนกาแฟ กาแฟกาแฟ กาแฟ พวกนี้ก็ใช่จ้ะพิมรี่พายทั้งนั้นเลย กาแฟคนดัง ขายทุกอย่าง ดูสิ ของพิมรี่พายทั้งนั้นเลยจ้า เยอะมาก แล้วยังมีอีกนะยังมีอีกนะจ้าไปทางโน้นก่อน ไหลไปไหลไป แล้วอีกกล่องหนึ่งเราจะให้ดูว่าคืออะไร ไปทางโน้นก่อน นี่จ้ะ เอาบัง นี่กล่องหนึ่งนี่กล่องหนึ่งดูสิสำลี สำลีนี่ใช่ไหม สำลีพิมรี่พายเหรอ สำลีก็มีเนาะสำลีสำลี นี่ก็ของพิมรี่พายนะจ๊ะเนี่ยมีทุกอย่างเลย รีวิวให้ดูไม่รู้อะไรอันนี้เป็นพวกน้ำหอมพวก ความสวยความงามไม่รู้อะไรจ้ะทุกคน ของพิมรี่พายทั้งนั้นเลยจ้ะ เยอะมากเลย มาอาทิตย์นี้นะจ๊ะเนี่ย เยอะมากอ๋อ น้ำพริก ว่ายังไงซันเดย์จะมาช่วยอ่ะ กาแฟ ทุกคน ซื้อมากินนะจ๊ะเนี่ย คนขายก็ขายทุกอย่างคนซื้อก็ซื้อทุกอย่างจ้ะโอ้เยอะไปหมดนี่ส่วนน้อยนะจ๊ะเนี่ยมาทุกอาทิตย์เลยจ้ะทุกคนขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกการรับชมนะจ้าเก็บก่อนจ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวแมวสิลือ